คือถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องนี้เราให้คุณค่ากับมันมากๆการผิดพลาดครั้งหนึ่งมันก็อาจจะรู้สึกล้มเหลวอย่างมากก็ได้แต่ในขณะเดียวกันกับอีกคนนึงไม่ได้ให้คุณค่ากับเรื่องนี้มากเวลาที่มันผิดพลาดเขาอาจจะรู้สึกล้มเหลวเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงหรือมันอาจจะไม่ได้มากเท่ากับอีกคนนึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast อีกเช่นเคยนะคะก่อนอื่นถามคุณผู้ฟังก่อนค่ะว่าเฮ้ยเคยรู้สึกแบบกลัวว่าเราจะผิดหวังกลัวว่าเราจะผิดพลาดกลัวว่าเราจะล้มเหลวบ้างไหมคะกลัวจนแบบไม่กล้าลงมือที่จะทำอะไรบางอย่างที่ตัวเองอยากจะทำเลยเพราะว่าเฮ้ยคิดอยู่นั่นแหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นไหมแล้วถ้าเกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไงดีวันนี้ก็เลยจะมาขอคำปรึกษาจากพี่อีฟค่ะความผิดหวังความผิดพลาดในชีวิตหรือว่าความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตขนาดนั้นไหมคะพี่อีฟเราต้องกังวลมันขนาดนั้นไหมอะ
ขนาดนั้นนี่ขนาดไหนนะคือมันจะใหญ่มันจะเล็กมันขึ้นที่ตัวบุคคลด้วยอะค่ะมันไม่มีอะไรใหญ่ไปสำหรับใครแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเล็กไป
อืม
สำหรับใครเป็นพิเศษเหมือนกัน
อืม
คือเวลาที่เราจะมองว่าอันนี้มันใหญ่หรือมันเล็กมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองให้คุณค่ากับมันไหมคือถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องนี้เราให้คุณค่ากับมันมากๆการผิดพลาดครั้งหนึ่งมันก็อาจจะรู้สึกล้มเหลวอย่างมากก็ได้แต่ในขณะเดียวกันกับอีกคนนึงไม่ได้ให้คุณค่ากับเรื่องนี้มากเวลาที่มันผิดพลาดเขาอาจจะรู้สึกล้มเหลวเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงหรือมันอาจจะไม่ได้มากเท่ากับอีกคนนึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณค่าที่เราให้กับสิ่งต่างๆที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วการกลัวความผิดหวังกลัวความผิดพลาดกลัวความล้มเหลวเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
จนไม่กล้าทำอะไรเลยอะพี่อีฟ
อืมอืม
ก่อนอื่นถามเอาคำถามแรกก่อนว่ามันปกติมันเกิดได้กับคนคนหนึ่งไหมคะ
มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะ
อืม
ค่ะมันเป็นอะไรที่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าความผิดพลาดนั้นมันส่งผลต่อตัวเขาอย่างมากแล้วเขาก็รู้สึกว่าเรื่องนั้น
อืม
มันรู้สึกกระทบกับใจเขาอย่างรุนแรงก็อาจจะทำให้เขากลัวในครั้งต่อๆไปที่เขาจะเริ่มทำอะไรบางอย่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม ถ้ามันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้แบบเฮ้ยกลัวน้อยลงมาหน่อยเนาะเลิกกลัวความผิดพลาดแล้วมาแก้ไขหรือว่าลงมือทำอะไรสักอย่างสักทีหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ คือเวลาที่เรากลัวมากๆมันทำให้เราพลาดโอกาสหลายๆอย่าง ยิ่งเรากลัวพลาดมากเราก็จะยิ่งไม่ลงมือทำอะไรหลายๆอย่างได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้คำถามของจริงก็คือเราจะทำยังไงกับมันดีมันก็คงอาจจะกลับมาดูที่ว่าเออการที่เราเริ่มกลัวสิ่งนั้นมันมาจากอะไรความกลัวความกังวล มันดูเหมือนว่ามันเป็นคำที่มันใกล้ๆกันแต่ว่าความกลัวมันคือการที่เรากลัวสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริง สิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าจริงๆแต่ความกังวลมันคือการที่เรามองเห็นอะไรไม่ชัดเจนเราคาดการณ์ไปก่อนมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้คือความกังวลมันเป็นการที่เหมือนตัวเราเองมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วมันคำทางไปมันก็จะไม่กล้าเริ่มอะไรใช่ไหมคืออาจจะค่อยๆมองว่าไอสิ่งที่เรากลัวหรือกังวลแล้วจนทำให้เราไม่กล้าเริ่มอะไรเลยอะเรากำลังกลัวหรือกังวลอยู่กับอะไรคือพอถ้าเราเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าโอเคเรากลัวนี้เรากังวลอันนี้เราก็จะได้แบบค่อยๆจัดการแล้วก็จะได้มี action
อือฮึ
กับตรงนั้นเนี่ยซึ่งพี่ว่าใครก็สามารถล้มเหลวได้ในทุกๆเรื่องอ่ะแล้วมันไม่ได้แปลว่าเราทำเรื่องเดิมแล้วเราจะไม่ล้มอีกหรือมันก็ไม่ได้แปลอีกว่าถ้าเราทำเรื่องเดิมแล้วมันจะไม่ประสบความสำเร็จไม่มีอะไรการันตีได้ตรงนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องค่อยๆกลับมาดูกับตัวเองว่าชีวิตมันก็แค่นี้แหละมันก็ต้องล้มลุกคลุกคลานไปแบบนี้แหละมันล้มเหลวบ้างมันประสบความสำเร็จบ้างมันก็คงเป็นบทเรียนหนึ่งของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยจะยกตัวอย่างคล้ายๆกับการที่ตอนเด็กๆเราฝึกเดิน ตอนที่เราเดินตอนเด็กๆอ่ะ เราก็ยังล้มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ยังล้มแบบล้มเละเทะไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
จริงค่ะ
เมื่อก่อนมันอาจจะมีคนแบบพยุงเป็นผู้ดูแลเป็นพ่อเป็นแม่พี่ป้าน้าอาตายายก็ว่าไป แต่สุดท้ายเราเชื่อไหมว่าไอตอนที่เราล้มอ่ะเราไม่ได้เรียกใครมาเลยแต่ทุกคนนั่นแหละเป็นคนกรูเข้ามาแต่เราพยายามตะเกียกตะกายมันด้วยตัวเองเพื่อทำยังไงฉันจะยืนได้อีกครั้งหนึ่งพี่อยากให้มองเห็นภาพแบบนี้เป็นเพราะว่าการที่เราล้มหนึ่งครั้งมันไม่ได้แปลว่าเราทำอะไรอีกไม่ได้มันไม่ได้มีใครที่จะไม่ช่วยเหลือเราคือเพราะเมื่อตอนเด็กๆเราอาจจะทำอย่างไม่รู้ตัวว่าเราพยายามตะเกียกตะกายเพื่อให้เรายืนขึ้นได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนกับตอนที่เราล้มแล้วเราเห็นโต๊ะอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะพยายามเดินเข้ามาหาโต๊ะเพื่อเกาะยืนพอเราโตขึ้นความคาดหวังมันมากขึ้นความเจ็บปวดมันก็เลยมากขึ้นมันทำให้เราหลงลืมว่าจริงๆแล้ว เราอาจจะมีรีซอสอะไรบางอย่างก็ได้นะ กับความล้มเหลวนั้นที่เรารู้สึกกับตัวเองอย่างเงี้ย ค่ะ
และอย่างที่พี่อีบอกเมื่อกี้อะ
ค่ะ
ถ้าสมมติเราทบทวนกับตัวเองแล้วเรากล้าที่จะทำอะไรสักอย่างแหละ
อืมอืมอืม
แต่ความผิดพลาดมันก็มาถึงเราอยู่ดีอะ เราจะให้กำลังใจตัวเองยังไงปลอบใจตัวเองยังไงให้กลับมา
ค่ะ อือหือ
ลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งหนึ่ง
คือการที่เราแบบคิดแบบนั้นกับตัวเองซ้ำๆอ่ะมันคือการที่ เรากลัวว่าเราจะพลาดอีกเรากังวลว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถามว่าเวลาที่มันผิดพลาดแล้วเราจะทำยังไงกับตัวเองได้บ้างอย่างแรกเลยคือบอกแบบนี้ได้ไหมว่าตัวเราเองก็ต้องเรียนรู้ว่าชีวิตเรามันไม่ได้สมบูรณ์แบบเราเองเราต้องบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยมันล้มบ้างก็ได้ชีวิตมันไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้น ไม่มีใคร ในโลกใบนี้ที่จะไม่ผิดพลาดอ่ะคือพอเราเห็นแล้วว่าเอ้ยทุกคนก็ผิดพลาดได้นี่นา เราก็จะเริ่มแบบ สโคปความล้มเหลวที่จากตอนแรกมันใหญ่มากเราก็จะแบบเฮ้ยทุกคนผิดพลาดได้มันอาจจะค่อยๆเล็กลงใช่ไหมพอเรามองว่าทุกอย่างมันเป็นความธรรมดาของมนุษย์ที่มันเกิดขึ้นได้เราก็จะเริ่มมองหาแล้วว่าไอคนนั้นก็ล้มนี่ไอคนนี้ก็ล้มได้เหมือนกันคือถ้าอย่างในการทำธุรกิจพี่ว่ามันเป็นตัวอย่างที่ทุกคนแบบมองเห็นได้ง่ายในเชิงธุรกิจอะไรเงี้ยเนาะคือเพราะอะไรคนที่เขาทำธุรกิจเขาถึงยังทำต่อไปเรื่อยๆเพราะเขาก็เห็นว่าหลายๆธุรกิจมันก็ล้มได้แต่มันไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาอีกอยากให้เรามองแบบนั้นว่ามันเป็นธรรมดามากๆที่เราจะล้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
แล้วอีกอันนึงคือทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจ ไม่มีอะไรที่เราจะได้ดั่งใจเรา 100% คือ การตั้งความหวังเป็นเรื่องที่ดีแต่เวลาที่เราล้มแล้วเรารู้สึกหมดกำลังใจจังเลยให้เราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยชีวิตนี้มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจอย่าง
อือฮึ
100% หรอกถ้าเราอยากได้ดั่งใจแบบ 100% นี่แปลว่าเรากำลังต้องการความที่มันแบบ perfect ที่สุดในชีวิตแล้วมันหาได้ยังไงคือมันคนเรามันต้องมีความว้าวๆแหว่งๆเป็นของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะแล้วทุกคนนะเวลาที่เราถามถึงการแบบอยากได้กำลังใจอ่ะพี่ว่ากำลังใจจากตัวเองมันเป็นอะไรที่แบบว่าควรสร้างให้ได้เราคุยกันไปในหลายๆ
อือฮึ
EP เหมือนกันเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่เวลาที่เราเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมาเรามองหาแค่กำลังใจ แต่เราลืมมองว่าจริงๆความรู้สึกของเราที่มันเกิดขึ้นต่อความผิดหวังต่อความล้มเหลวตรงนั้นอะ เราเองเรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมันนะ การมองหาแค่กำลังใจมันอาจจะเป็นตัวช่วยเยียวยาแต่เราอย่าลืมกลับมาดูแลความรู้สึกและจิตใจของตัวเองด้วย
อืม
เพราะไม่งั้นมันเหมือนมันไม่มีน้ำไปประโลมจิตใจอะ มันแบบ โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแต่เราไม่ได้เติมมันด้วยตัวเองอะ มันก็แค่อาจจะรู้สึกว่าอ๋อใช่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแต่ข้างในมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเวลามันล้มเหลวมาหรือมันผิดหวังมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่เรียนรู้ว่ามันคือความรู้สึกหนึ่งที่เราต้องรับผิดชอบเราทำอะไรกับมันได้บ้างหรือเราอยากทำอะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลายๆครั้งเวลาที่พูดถึงความผิดพลาดพี่อยากให้หลายๆคนที่ฟัง EP นี้อยู่อยากลองให้หันกลับไปมองเรื่องของศักยภาพในตัวเขาเองคือไม่รู้ว่ามันจะเป็นกำลังใจได้ไหมแต่การที่เรากล้าที่จะทำอะไรบางอย่างลงไป เราต้องใช้ความสามารถหลายอย่างเหมือนกันนะกว่าที่เราจะทำสิ่งนั้นขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นความเสียสละหรอแบบความใส่ใจความตั้งใจความมุ่งมั่นสิ่งเหล่านี้มันคือ
อือฮึ ค่ะ
resource อ่ะมันคือศักยภาพที่เขามีเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเริ่มทำสิ่งนี้ได้คือถ้าเรามองแค่ว่ามันล้มเหลวแล้วเราแบบว่ามันผิดพลาดมากมันแย่จังเลย
อือฮึ
เอ้ยมันมี on process นะก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะมาล้มตรงเนี้ยก่อนหน้านั้นคุณทำอะไรหลายอย่างมากเลยคือ
ปวดทำมาอืม
process กว่าจะมาเป็นหนึ่งชิ้นกว่าจะมาเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่คุณล้มเหลวเนี่ยคุณใช้ศักยภาพในตัวเองเยอะมาก กลับไปมองหามันหน่อยแม้ความล้มเหลวมันจะเกิดขึ้นแต่ให้ลองกลับไปดูว่าไอ้ความผิดพลาดนั้นน่ะ เราใช้พลังใจเราใช้ศักยภาพอะไรของตัวเองบ้างเนี่ยเราจะได้มีแรงฮึดสู้ว่า เฮ้ยอย่างน้อยวันนั้นเราก็ตั้งใจเฮ้ยอย่างน้อยวันนั้นเราก็แบบเต็มที่กับมัน
อืม
อย่างน้อยวันนั้นเราก็ใส่ใจมันอย่างที่สุดเท่าที่เราจะมองเห็นแล้วเพราะไม่มีใครรู้ว่าแบบมันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นนี่
อือหือ
ถ้าเรารู้เราคงแก้ไขก่อนที่มันจะล้มเหลวพี่มองว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่อยากให้คุณผู้ฟังตระหนักได้กับตัวเองเวลาที่เกิดความรู้สึกล้มเหลวก็ตามรู้สึกผิดหวังในชีวิตว่าชีวิตเรากว่าจะมาถึงความล้มเหลวได้มันมีกระบวนการหรือมี
อือหือ
process ก่อนหน้านั้นเยอะที่เราจะต้องใช้ใจ
อือหือ
ใช้ความสามารถของเราให้มาถึงตรงนี้ได้เนี่ยไม่อยากให้หลงลืมมันไป
ค่ะ อืม อืม
เผื่อจะได้มีกำลังใจว่าเราจะได้แบบไม่ท้อไปกับมันว่าโอ้มันทำไม่ได้อีกแล้วแหละ ค่ะ
อืมมันเป็นเหมือน skill การเคารพการตัดสินใจ ของตัวเองด้วยไหมคะพี่อีฟคือรู้สึกว่าบางครั้งเราอาจจะตั้งใจทำมันเราใช้ความสามารถและแบบทุกๆอย่างที่เรามีแล้วอะสุดท้ายมันก็ผิดพลาดอยู่ดีเราจะเคารพ
อืม
สิ่งที่เราตั้งใจทำไปอย่างนั้นได้ยังไงอะพี่อีฟคือรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะคะอาจจะรวมไปถึงการไม่โทษตัวเองด้วย
มันอาจจะโทษตัวเองได้นะเพราะว่า
อืม
หมายความว่าโทษตัวเองได้แต่เพราะว่ามันอาจจะมีส่วนที่มาจากเรา
อือหือ
แต่ไม่ใช่100%หรอกเชื่อไหมว่าในการผิดพลาดหนึ่งครั้งเราเป็นคนตัดสินใจก็จริงแต่มันไม่ใช่เราที่เป็น
ค่ะ
factor แบบ100%ที่ทำให้เรื่องนี้มันผิดพลาดอย่างสมมติว่าจินตนาการถึงการไปร้านข้าวแล้วกันพี่ว่ามันแบบมองเห็นภาพได้ง่ายหน่อยคือเจนกับพี่ตั้งใจมากว่าจะไปกินร้านกอไก่
อือหือ
โอ้โหตั้งใจมากเลยแต่พอไปถึงร้านปิดพี่ก็เอาแต่โทษตัวเองว่าเออเนี่ยไม่น่าชวนเจนเลยไม่น่าพาเจนออกมาเลยเจนก็เลยลำบากคำถามคือพี่รู้ไหมว่าร้านกอจะปิด
ค่ะ
อ่ะ
อืม
คำถามต่อมาก็คือร้านกอปิดร้านกอแจ้งใครไหมก็ไม่เพราะฉะนั้นความผิดก็อาจจะแบ่งกันคนละครึ่งได้เหมือนกันอ่ะ
อืม
แบ่งเจนด้วยได้ไหมก็อาจจะแบ่งได้ว่าเออเจนก็ถ้าเจนช่วยหาข้อมูลมาก่อนว่าร้านมันอาจจะปิดเราก็อาจจะไม่ต้องขับรถมาคือพอมองแบบเนี้ย เราไม่ได้ผิด100%แต่เราโทษตัวเองได้โทษตัวเองในที่นี้หมายความว่ามองเห็นความผิดพลาดของตัวเองได้แต่ไม่ใช่เอาแต่ตำหนิและติเตียนตัวเองว่าฉันผิดพลาดและล้มเหลวที่สุด
อืม
เพราะไม่มีใครทำเรื่องไหนเรื่องหนึ่งให้มันผิดพลาดได้อย่าง100%อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม อย่างน้อยก็จำว่าเออครั้งหน้าเดี๋ยวลองโทรไปถามร้านก่อนเนอะ
อืมอืม
ว่าร้านปิดหรือเปล่ามันครั้งนี้พลาดแล้วครั้งหน้าก็เอามาแบบปรับใช้ให้ไม่ผิดพลาดซ้ำแต่ถ้ามันผิดพลาดซ้ำ
อืม
ในเรื่องเดิมมันได้ไหมคะหรือว่าเราควรจะจัดการยังไงถ้าเรารู้สึกโอ๊ยฉันผิดพลาดซ้ำๆแล้วซ้ำๆเล่า
อืม อืมคือความผิดพลาดมันเป็นสิ่งที่เป็นกระบวนการปลายทาง ถ้าเราไม่อยากผิดเรื่องเดิมเราต้องเอาสิ่งที่มันผิดพลาดนั่นแหละกลับมาทบทวนกลับมา มองให้เห็นว่าอะไรทำให้ครั้งนี้มันผิดพลาด คือถ้าเราเอาแต่มองว่ามันผิดพลาดนะครั้งหน้าต้องไม่ผิดอีกเราต้องระบุได้แล้วว่าไอ้ความผิดพลาดครั้งนี้มันเกิดจากอะไร อะไรทำให้มันเกิดความผิดพลาดครั้งนี้มันมีส่วนไหนบ้างมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เราผิดพลาดเราก็จะได้รู้แล้วว่าโอเคครั้งต่อไปมันจะต้องไม่เกิดขึ้นในวงจรนี้ซ้ำๆแต่ถ้าเราเอาแต่แบบโอเคมันเกิดขึ้นแล้วครั้งหน้าจะต้องไม่ให้เกิดขึ้นแต่เราไม่สามารถบอกกับตัวเองได้เลยว่าฉันผิดตรงไหนมันพลาดที่ตรงไหน
อืม
ครั้งต่อไปมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้เราอาจจะต้องทบทวนกับตัวเองแล้วก็เอามาเป็นบทเรียนให้ชีวิตตัวเราเองไม่กลับไปเป็นเรื่องเดิมหรือไม่กลับไปผิดพลาดในเรื่องเดิมซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
เอาถ้าบางคนที่เขารู้สึกว่า กลัวความผิดพลาดมากๆกลัวความล้มเหลวมากจนไม่กล้าตัดสินใจไปทำอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ ค่ะ
เข้าไปพบนักจิตวิทยาได้ไหมคะแบบขอคำปรึกษาหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อพี่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นแปลว่าเขาเห็นแล้วว่ามันเป็นปัญหามันมีความลังเลอะไรบางอย่างแล้วเขารู้สึกว่า เขาต้องการความช่วยเหลือจังเลยมันคือการ call for help อันนั้นคือสัญญาณที่ดีมากๆที่เรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันตัดสินใจไม่ได้ด้วยตัวเองละแล้วเราเริ่มรู้สึกไม่สุขสบายทางด้านจิตใจแล้วเราต้องการใครสักคนหนึ่งช่วยฉันหน่อย
อือหือ
หาทางออกหาแสงสว่างให้ฉันหน่อย พี่ว่ามันทำได้แล้วมันเป็นเรื่องที่ดีด้วยที่เราจะ ไม่จมปลักอยู่กับความลังเลใจและความกลัวของตัวเองว่ามันจะเกิดขึ้นซ้ำอีกเพราะถ้ามันยังคงจมปลักอยู่กับตรงนั้นเราจะพลาดอะไรหลายอย่างในชีวิตเลยพี่ขอยกตัวอย่างแบบอาจารย์คนหนึ่งบอกกับพี่ว่าเหมือนกับว่าคุณกังวลได้คุณกลัวได้แต่คุณต้องไม่ให้มันเข้ามาเป็นอุปสรรคขวางกั้นที่จะทำให้คุณแบบไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็รู้สึกว่ามันจริงบางครั้งก็ทำมันไปทั้งๆที่มันกังวลและกลัวนั่นแหละแต่สุดท้ายผลลัพธ์มันออกมามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยหรือบางครั้งไอ้ทำไปทั้งกลัวแล้วก็กังวลมันก็ไปต่อไม่ได้เราก็แค่เอามาดูว่าเอ้ยกลัวอะไรกังวลอะไรทำอะไรกับมันได้ไหม
อืม
พี่ชอบคำพูดนี้ของอาจารย์มากแล้วพี่ก็ยังคงถ้าอาจารย์เข้ามาฟังก็อยากให้อาจารย์รู้ว่าแบบพี่ใช้คำนี้มาโดยตลอดกับการแบบที่จะต้องเจอสถานการณ์ที่ยังกลัวและกังวลเพราะว่าไม่อยากพลาดโอกาสในการเรียนรู้ในการเติบโตในการพัฒนาอะไรเกี่ยวกับตัวเองอะไรเงี้ยพี่ก็เลยอืยากเอามาฝากคุณผู้ฟังด้วยเผื่อว่าแบบคุณผู้ฟัง
อ ม อือหือ
เก็บไว้เป็นโคดก็ได้ว่าแบบโอเคเคยฟังพอดแคสต์วันนี้แล้วรู้สึกว่าEP นี้บอกว่า เรากลัวได้กังวลได้แต่อย่าให้มันมาเป็นอุปสรรคเนี่ย ถ้ามันจดจำได้พี่ว่าเขาจะเป็นแบบโคดที่เอามาดึง ตัวเองได้ว่าโอเคเคยฟังพี่พูดประมาณนี้ อยากให้เอาแบบเอาลองเอาไปใช้กับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม และสำหรับ episode นี้ต้องขอขอบคุณพี่อีฟมากๆเลยค่ะที่มาให้คำแนะนำดีๆกับพวกเราเนอะเดี๋ยวเจนก็จะเอาไปใช้ด้วยเหมือนกันแล้วก็เช่นเคยค่ะคุณผู้ฟังถ้าคุณผู้ฟังมีมุมมองที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนกับเราก็สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์ด้านใต้คลิปได้เลยนะคะและเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะอ่านแล้วก็จะนำไปปรับปรุงคอนเทนต์ให้ดีขึ้นด้วยค่ะสำหรับ
ค่ะ
episode นี้ขอบคุณพี่อีฟมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android